โอ้โหรายการดังๆมาเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ต้องลองแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันนะครับ
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ของคนที่โหวตแล้วเจ๊อ้วนได้ที่หนึ่ง
อ๋อ หมายถึงว่าเขาโหวตทั่วประเทศเงี้ยเหรอ
ค่ะ
แต่ที่หนึ่งเลยเหรอครับโอ้ยขนลุกงูดูดิดูดูขนลุกดิ
อันนี้ ลูกคือ คืออันนี้ของเขานี่คือว่าคนที่ไปเป็นคนโหวตให้เราว่าเราได้
คืออร่อยที่สุดประมาณนั้น นี่ครับรางวัลมากมายนะครับร้านนี้นะบอกเลยรางวัลมากมายนะครับการตีมาเรียบร้อยแล้วหลายๆร้านเลยกันนะครับ รางวัลมากมาย สวัสดีครับ
ดีจ้า
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับวันนี้เรามาทัวร์กรุงเทพกันนะตรงนี้เขาเรียกว่าเยาวราชนะครับ นี่เรามาดู ราดหน้าเจ้าดังนะครับ นี่กำลังกำลังจะทำราดหน้าเลยนะครับ นี่น้ำสต๊อกน้ำสต๊อก ที่นี่เปิดร้านกี่โมงครับ
บ่ายสามค่ะ
บ่ายสามโมงแล้วปิดกี่ทุ่มครับ
ปิดห้าทุ่มค่ะ
ปิดห้าทุ่ม
ค่ะ
บ่ายสามโมงเย็นนะครับแล้วก็ปิดห้าทุ่มนะที่นี่นะครับก็ ตรงนี้นะครับอยู่เขาเรียกว่าเจ๊อ้วนราดหน้ายอดผักนะครับที่ตรงนี้ก็ติดกับเขาเรียกเยาวราชเลยเนาะเส้นเยาวราชเลยตรงนี้นะครับ
ค่ะถนนใหญ่เลยค่ะ
ถนนใหญ่เส้นเยาวราชเลยนะครับก็ตรงนี้ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาเดี๋ยวผมจะปักหมุด จี พี เอส ไว้ให้นะครับก็สามารถตามมาแวะชิมกันได้นะครับเขาว่าตอนนี้ผมจะต้องตามร้านเด็ดๆนะครับที่เป็นร้านดังๆของกรุงเทพมหานครนะผมจะตามมา ชิมสักหน่อยนะครับว่าที่เขาล่ำลือกันนะครับว่าอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวผมขอ เส้นเส้นอะไรคนกินเยอะสุด
ค่ะ
เส้นอะไรคนกินเยอะสุด
อร่อยทุกเส้นค่ะ
อร่อยทุกเส้นเลยผมก็เลือกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
หนูชอบเส้นอะไรคะ
<laughs> จริงๆผมชอบเส้นใหญ่
ได้ค่ะ
ถ้าเส้นใหญ่เนาะเดี๋ยวผมเอาเส้นใหญ่หนึ่งจานเอ่อ
ค่ะ
คิงกินเลยไหมอ่าครับผมเอาเส้นใหญ่หนึ่งจานนะครับ
ได้
ครับ วันนี้ Peneak_Channel นะครับจะต้องจะต้องได้กินนะครับต้องได้กินแน่นอนครับเอ่อราดหน้าเจ้าดังนะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้มากินที่ร้านนี้นะครับวันนี้ ตามรอยนะครับตามรอยนะครับนี่เจ้าดังเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะอันนี้เจ๊อ้วนราดหน้ายอดผักชนะเลิศสุดเดชประเทศไทยโอ้โห แค่ชื่อนี้ก็หนาวแล้วนะนี่ครับร้านนี้ต้องลองนะนี่ครับโอ้โหรายการดังๆมาเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ต้องลองแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันนะครับ
อ่ะอันนี้
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ของคนที่โหวตแล้วเจ๊อ้วนได้ที่หนึ่ง
อ๋อ หมายถึงว่าเขาโหวตทั่วประเทศเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ได้ที่หนึ่งเลยเหรอครับโอ้ยขนลุกมูดูดิดูดูขนลุกดิ
อันนี้ ลูกคือ อันนี้ของเขานี่คือว่าคนที่ไปเป็นคนโหวตให้เราว่าเราได้
คืออร่อยที่สุดประมาณนั้นอืมก็คือพูดง่ายๆโหวตโดยประชาชนนะครับก็เหมือนการเลือกตั้งนี่แหละก็คือโหวตโดยการประชาชนว่าอร่อยที่สุดนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มีรางวัลอะไรอีกนะครับเนี่ยอันนี้คือรางวัลอะไร
อันนี้ของไอ้นี่ค่ะเวอร์แก๊สให้เป็นเป็น
เวอร์แก๊ส
World Street Food
ให้ World Street Food ให้เป็นร้านดังอีกหนึ่งร้านนะครับแล้วก็โอ้อันนี้ก็อะไรเนี่ย
อันนี้ของตี๋อ้วนมา
ตี๋อ้วนมาแล้วนะครับ
อ้วนมา
โอ้เดี๋ยวไว้ Peneak_Channel ต้องขออนุญาตเอาสติกเกอร์มาติดไว้ตรงนี้บ้างเล็กๆสักใบนะโอ้ยน่ารักน่ารักร้านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชิม
ยินดี
ราดหน้าเจ้าที่อร่อยที่สุดนะครับในการโหวตของ True นะครับนี่ปะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ
ยังค่ะ เส้นอะไรคะ ป้าใส่เส้นใหญ่ไว้ได้ด้วย อันนี้ได้มัน
อันนี้คือเปิดพิสดารนี่
ได้
อันนี้คือเรียกว่า ค่าร้านสมัยเก่าสมัยแก่ถ้ามีอันนี้ถือว่าสุดยอด
ใช่ใช่ สมัยที่
นี่นะ
แม่ช้อยยังอยู่ไทยรัฐ
แม่ช้อยนางรำเรียกว่าแม่ช้อยนางรำ
ยังอยู่ไทย
ถ้าร้านเก่าแก่นะครับจะต้องเป็นได้อันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าเป็นสติกเกอร์ทรงคุณค่านะสติกเกอร์อันนี้นะแม่ช้อยนางรำนะครับ คุณแม่เขาขายกันสองคนกับคุณพ่อเหรอครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็คือต้องลูกค้าต้องมามาหยิบเองเสิร์ฟเอง
ไม่บริการ
บริการตัวเองนะครับนี่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ขายกันสองคนนะครับ
เสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยไปเดี๋ยวไปชิมกันนะครับไป
ของน้องออสค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ไปชิมกันนะครับ โอ้ยดูดิ ดูหมูดิอืม ได้มาแล้วนะครับกับราดหน้า เจ้าดังนะครับวันนี้ผมมาเยาวราชนะครับก็ตามคำบอกกล่าวของ King Street Food นะครับว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดที่ต้องมานะครับได้รางวัลมากมายนะครับร้านนี้นะครับก็เดี๋ยวผมชิมราดหน้ายอดผักเจ๊อ้วนกันก่อนเลยนะครับ นี่ นี่ดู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  ร้อนๆขึ้นใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ดูหมูครับ หมูนี่ชิ้นโตๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ชิ้นโตๆอย่างนี้เลย อืม แต่ชิมแบบยังไม่ต้องปรุงก่อนนะครับว่าเป็นไงนะครับ รสชาติดั้งเดิมของร้านนี้นะครับว่าไม่ต้องปรุงเป็นไง อืม คือจริงๆไม่ต้องปรุงอร่อยแล้วครับจริงๆอันนี้ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะครับแต่ว่าใครชอบกินเผ็ดก็สามารถใส่พริกได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมบอกว่ารสชาติอร่อยเลย อืม อร่อยไม่ต้องปรุงเลยอันนี้ไม่ต้องปรุงจริงนะครับ อร่อยเลยครับ นี่เส้นใหญ่นี่เส้นใหญ่ นี่เส้นใหญ่ครับ อืม เส้นใหญ่มี มีกลิ่นหอมเรียกว่าการคั่วของกระทะเหล็กอะครับ คือเหล็กอะกระทะที่เราใช้เนี่ยคือเป็นกระทะเหล็กแล้วเอาเส้นใหญ่ไปคั่วมันมีความหอมไหม้ของกระทะเหล็กครับเดี๋ยวดอกพริกไทยก่อน นี่พริกไทยพริกไทยพริกไทยแล้วก็ ผมขออนุญาตเติมพริกนิดนึงนะเพราะว่าผมชอบกินเผ็ดนะครับแต่ว่าอันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะครับรสชาติอื่นไม่ต้องปรุงแล้วนะครับผมขอพริกหน่อยนะครับ พริกไทยลงไปแล้วขอบตามพริกด้วยพริก นี่พริกป่นหน่อยนึงนี่พริกป่นหน่อยนึง อ๋อ อ๋อ นี่ โอ้ยนี่ อืม อืม อืมหอมมากหอมแบบ หอมกระทะนี่ไม่ ไม่เต้นนะครับ อืม สมคำล่ำลือ นะครับ ครั้งแรกในชีวิตเป็นเอกแนลได้กิน ราดหน้านะครับที่ได้รับว่าอร่อยนะครับ ที่นี่ครับ <laughs> นี่ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ อืม อร่อยอร่อย อืม แล้วหมูนี่นะครับ <laughs> ดูหมูดิ หมูมาชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย หมูนี่ชิ้นใหญ่มาก โอ้ดูดิ อืม อืม อืมอร่อย หมดแล้ว เดี๋ยว ผมพาไปดูบรรยากาศต่อ ที่นี่ขายแบบลูกค้าสั่งกลับบ้านเต็มเลยนะ แล้วก็ออเดอร์รับออเดอร์มาจากพวก เอ่อเอ่ออะไรอย่างไลน์แมนก็มานะ อร่อยจริง เอาเลย อร่อยมาก อ๋อ โอ้โหอร่อยจริงนะครับ จะไปดูต่อป่ะ แล้วก็ลูกค้าก็โทรมาสั่งก่อนล่วงหน้าได้นะครับแล้วก็พอถึงก็จะแวะมาเอานะครับนี่ลูกค้าโทรมาสั่งล่วงหน้าได้นะ นี่นะครับ
พี่ชาร์จชาร์จแล้วใช้หน่อยพี่
เนี่ยตรงนี้ครับตัวเนี้ยหอมมากๆเลยครับ คือหอมมากๆเลย นี่นะครับมีเมนูเพิ่มมาให้เอ่อเป็น Channel นะครับได้ชิมอีกหนึ่งเมนูคือผัดซีอิ๊วนะครับนี่ผัดซีอิ๊ว ไม่มีราดหน้าเดียวนะมีผัดซีอิ๊วด้วยนะครับนี่ไปไปชิมกัน นี่นะครับ ก็เอ่อทาง คุณป้านะครับก็ใจดีนะครับเอาเอ่อผัดซีอิ๊วเป็นที่เด็ดของร้านให้ชิมอีกหนึ่งร้านผมแต่เมื่อกี้ผมกินราดหน้าเรียบร้อยแล้วแหละคือมันก็อิ่มแล้วแหละนะครับแต่ว่า ต้อง ต้องชิมนะเขาบอกให้ชิมต้องชิมของเด็ดของเด็ดของร้านเขาอีกหนึ่งอย่างนะครับของร้านป้าอ้วนนะครับ อืม อืม ไม่ต้องปรุงเลยนะ จริงๆ คือเอามาเนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับผมกินแบบ เพียวๆเลยเนี่ยได้มาก็กินเลยรสชาตินี่แบบพอดีมากๆนะครับไม่ต้องปรุงเลยจริงๆครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมว่าอะไรยอดผักก็คือยอดคะน้ามาทั้ง <laughs> ยอดอย่างนี้เลยนะครับโอ้ย หืม หืมอร่อย สมความล่ำลือนะครับบอกเลยสมความล่ำลือ อร่อยจริงๆครับขอบคุณมากครับโหอร่อยจริงๆนี่ดู
ใช่ก็มาตรงนั้น มาจากราชบุรีครับ
ผมมาจากเมืองกาญครับเมืองกาญ
เมืองกาญ
ทุกคนบอกผมว่าผมอะสำเนียงคล้ายๆเอิร์ธสดชื่นต้องต้องต้องขอบคุณเราคือบ้านใกล้ๆกันครับบ้านไม่ไกลกับกับคุณเอิร์ธมากครับ
แต่ตัวเอิร์ธจะเล็กกว่า ใช่ไหม
ใช่ครับเราจะไม่ผมไม่ผมไม่เคยเจอตัวจริงเหมือนกัน จริงๆนะครับคนดูบ้านใกล้กันจริงแต่ว่าไม่เคยเจอครับก็ใกล้กันประมาณสัก ห้าหกกิโลครับแต่ไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยนะครับดูแต่ดูผม เอฟ ซี เหมือนกัน เอฟ ซี เขาในในในช่องเหมือนกันครับ ครับวันนี้เป็นแค่ขอบคุณการติดตามทุกการรับชมนะครับขอบคุณขอบคุณทั้ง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 สองท่านเลยนะครับคุณคุณแม่อ้วนแล้วคุณพ่อนะครับขอบคุณนะครับขอให้ขายดิบขายดียิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้นะครับไปเดี๋ยวเรา ไปดูคลิปต่อไปว่า Peneak_Channel พาไปร้านเด็ดร้านดังร้านไหนต่อนะครับไป สวัสดีครับ